สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอสมสามร้อยหกสิบองศาดำเนินรายการโดยผมเกียรติศักดิ์ตารนาครับจากงานสนับสนุนการสร้างสุขภาพภาคประชาชนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งรายการของเราตอนนี้ดำเนินรายการเป็นเทปที่ แปด สัปดาห์ที่ แปด แล้วก็องศาที่ แปด แล้วนะครับ ยังไงพวกเราก็จะพยายามพัฒนาความร้อนแรงขององศาของความแรงของอสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชม ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Google YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่าอสมสามร้อยหกสิบองศาหรือรายการแรกของประเทศเท่านั้น พวกเราก็จะมีกิจกรรมดีๆ ให้พวกท่านได้ชมครับ เพราะเราอยากส่งเสริมรายการดีๆนี้ให้เพื่อเป็นเกียรติของอสมเขาครับ ช่วงแรกครับเป็นช่วงอัปเดตอสมซึ่งหัวหน้าจิรภาโพพัฒนชัยก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับท่านเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ฉากใหม่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าจะเข้ารู้สึกฤดูหนาว
ค่ะ
นะครับ บรรยากาศก็คงทำให้อบอุ่นขึ้นนะครับ ใส่เสื้อกั๊กสวยนะครับ
ค่ะ เข้า เข้ากับบรรยากาศค่ะ
วันนี้ มีอะไรมาอัปเดตครับ
<chuckles> อากาศเริ่มดี ก็จะมี เอ่อ เรื่องที่เราไปช่วยที่ผู้ประสบอุทกภัยที่ศูนย์พักพิงอีก
ผู้เดือดร้อนจากประสบอุทกภัยครับซึ่งหลายๆสัปดาห์เนี่ยเราตระเวนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พาพี่น้องอสมครับจากชมรมอสมโคราชเนี่ยไปช่วยเหลือผู้พักพิงตามที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงวันนี้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของเงินค่าป่วยการของอสมหกร้อยบาทที่จะมาเพิ่มเติมใน
โอ้โห
ในวันนี้ด้วยค่ะ
น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
อสมโคราชเนี่ยฟังได้ยินปั๊บหูผึ่งเลยเงินหกร้อยบาทมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ติดตามฟังกันแล้วกันครับ เรื่องแรกครับเรามาอัปเดตกิจกรรมที่เราไปทำกันครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับพาชมรมมาทำอะไรเอ่ย
ค่ะใช่ค่ะ เราก็ไปที่ศูนย์พักพิงที่อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ
ครับ
กิจกรรมก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเราก็ไปให้กำลังใจเอาข้าวสารอาหารแห้งนะคะสิ่งของที่พี่น้องอสมของเราเนี่ยนะคะ
อืม
ร่วมบริจาคที่จะเอาไปช่วยเหลือนะคะเอาไป
ครับ
เอาไปให้ แล้วก็ไปทำกับข้าว ไปทำผัดหมี่ส้มตำนะคะ
อ่าเมนูเด็ดซึ่งเป็นโอโอท็อปของโคราชใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผัดหมี่และส้มตำโคราชนั่นเอง
ค่ะ
ครับ เป็นไงครับผลการตอบรับ
ค่ะ ก็เสียงตอบรับ <chuckles> เสียงดังมากเลยนะคะ เพราะว่า
<laughs>
จุดที่เราไปเนี่ยค่อนข้างจะไกลนะคะ อันนี้จะเป็นจุด เอ่อ ศูนย์พักพิงที่อยู่ที่ต้น ต้นตะวันรีสอร์ทค่ะนะคะ
ครับอำเภอวังน้ำเขียวใช่ไหมครับ
วังน้ำเขียวค่ะ
อันนี้พี่ๆทหารเขาไปร่วมด้วยช่วยกันหรือเปล่าครับ
ค่ะเพราะว่าเรา เรา เอ่อ ขอความอนุเคราะห์นะคะ
อืม
ใช้รถของทหาร เนื่องจาก
ครับ
สามารถที่จะขนข้าวสารอาหารแห้งนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ไปได้
อ่า รวมถึงทีมงาน
แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ
<laughs> ทีมงานนี้คือใครบ้างครับ
ทีมงานเนี่ยนะคะ ในภาพนี้ก็จะเป็น นะคะ มีหลายหลายท่านเลยเป็นพี่น้องอสมนะคะตัวแทนของชมรมอสมจังหวัด
ครับ
ซึ่งนำโดยพี่ใหญ่พี่สิริพรประสงค์ทรัพย์นะคะประธานชมรมอสมอำเภอเมืองนะคะ
ครับ ครับ ซึ่งได้ข่าวว่าอยู่ตำบลโคกกรวดเนี่ยใกล้ๆกับสำนักงานของเรานั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝีมือเรียกได้ว่าเนาะระดับชั้นนำเลยนะครับอ่าเมนูผัดหมี่
ค่ะ ทีมที่ไปเนี่ยเขามีการแข่งแข่งขันกันนะคะ ชนะเลิศนะคะ
<laughs> โอ้โหแสดงว่าผู้พักพิงนี่ก็คงถูกปากแล้วก็ถูกอกถูกใจใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บรรยากาศก็แต่ละคนก็น่าแช่มชื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปปรุงอาหารแล้วก็รวมถึงผู้ชิมนั่นเอง
ค่ะ นี่ อันนี้ในภาพเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าใครเห็นแล้วจะต้อง
<laughs> น้ำลายสอ
<laughs> น้ำลายไหล
<laughs> รวมถึงเราทั้งสองคน
ส้มตำค่ะ อันนี้เป็นส้มตำนะคะ
<laughs> ครับ และ
น่าทานมาก
จำนวนผู้พักพิงที่วังน้ำเขียวที่
วันที่เราไปเนี่ยประมาณร้อยกว่าคนนะคะ เพราะว่ามีสองศูนย์ใกล้กันจะเป็น
อืมท่านผู้ชม
ศูนย์ต้นต้นตะวันหนึ่งแล้วก็ต้นตะวันสองที่อยู่
ครับ
บริเวณใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะมาสมทบกัน
ครับซึ่งท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าที่วังน้ำเขียวน่ะมีศูนย์เดียวหรือหลายศูนย์ขนาดไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะ มี ค่ะ ก็จะมีหลายศูนย์นะคะเท่าที่เราทราบเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราวังน้ำเขียวเนี่ยครั้งแรกเราไปมาแล้วศูนย์หนึ่งจะเป็นศูนย์ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะคะใจบุญมากเลยช่วยเหลือนะคะ
แล้วไปที่ไหนอีกครับ
แล้วหลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่อำเภอนะคะที่หน้าว่าการอำเภอวังน้ำเขียว เพื่อที่จะเอาข้าวสารอาหารแห้ง
ครับ
ที่มีอีกจำนวนมากนะคะไปเอาไปมอบให้กับท่านนายอำเภอที่นั่นเพื่อที่จะให้ท่านนายอำเภอเนี่ยพิจารณาจัดสรรไปให้ศูนย์อื่นๆที่มีผู้พักพิงพักอยู่นะคะ
อืม ประสานใช่ไหมครับ อ่า ขอบคุณสำหรับภาพกิจกรรมครับ เรียกได้ว่ากิจกรรมเนี่ยนะครับ พี่น้องชมรมอสมเขาเนาะเข้มแข็งนะแล้วก็รวมถึงไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกันเลยนะครับ
ค่ะเข้มแข็ง ไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ
แล้วก็เรียกได้ว่าผลตอบรับเนี่ยเขาก็บอกว่าส้มตำแล้วก็ผัดหมี่รสเด็ดมากๆเลย ยังไงอยากให้ท่านผู้ชมลองไปชิม
ค่ะ ค่ะแล้วทีมที่ไปเนี่ยนะคะก็ไหนจะทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์นะคะสมทบทุนเองทั้งนั้นเลย
อืม ครับ แต่ดูในในภาพกิจกรรมนะครับ มีแต่อสมที่สว
<laughs> ค่ะรุ่นก็จะเป็นรุ่นคุณป้ารุ่นคุณแม่เรานะคะแต่ว่าสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ โอ้โหไปด้วยใจจริงๆเลย
ไปด้วยใจ
ยังไงขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแทนศูนย์พักพิงก็แล้วกันครับที่พี่น้องอสมเนี่ยไปร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าประทับใจครับ
ค่ะ ค่ะ
ชมรมของเราไปร่วมถวายพระพร
อ่าค่ะ
ครับ
เราร่วมกันกับในนามของชมรมอสมกรรมการชมรมอสมระดับจังหวัดนครราชสีมานะคะ
นี่มาแล้ว
สามสิบสองอำเภอเนี่ยร่วมกับงานสนับสนุนการสร้างสุขภาพภาคประชาชนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะเราไปทำกิจกรรมร่วมกันไป
ครับ อืม
บันทึกเทปรายการเพื่อที่จะกล่าวคำอาเศียรวาทให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ
ครับ ซึ่งท่านหัวหน้าเนี่ย โอ้โห เสื้อผ้าหน้าผมซะจำไม่ได้เลยใช่ไหม ยืนอยู่ตรงกลางเป็นผู้ผู้กล่าวใช่ไหมครับ
ค่ะ ตรงกลางนะคะ ค่ะ เพราะตอนที่เรามาเนี่ยนะคะทีม ดี ที วี จำพวกเราไม่ได้นะคะ
<laughs>
คือจะเปลี่ยนแปลง <laughs>
แล้วก็เขาอาจจะไม่แน่ใจนะ พวกเราคล้ายข้าราชการหรือเปล่านะใส่ชุดขาวมาเนี่ย
ค่ะ ที่มาจัดรายการเนี่ยใช่ข้าราชการไหมพอวันนั้นเห็นก็เลยอาจจะงงๆนะคะว่า
<laughs> ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว
เพิ่งรู้ว่าเป็นข้าราชการนะคะ
แล้วก็ที่ยืนหกคนหกท่านเนี่ยนะครับ ก็คือ
เป็นทีมงานนะคะ
เจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ในงานสนับสนุนการสร้างสุขภาพ
ค่ะ ทีม ค่ะทีมข้าราชการทั้งนั้นเลยที่มีความเข้มแข็ง
ครับ อ่า
ค่ะที่
แล้วก็แผงหลังแล้วครับ
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นก็จะมีประธานชมรมอสมระดับจังหวัดนะคะมีหลายๆอำเภอนะคะก็จะมีอำเภอคงนะคะบัวใหญ่
ครับ โนนสูง
โนนสูงแก้งสนามนาง
ด่านขุนทด
ค่ะศรีดาบัวลาย
คงอ่า
พิมาย ค่ะโชคชัยนะคะ
ครับ ล้วนแล้วแต่เป็นตัวแทนนะเนาะจริงๆแล้วอยากให้มาครบทั้ง
ค่ะ
สามสิบสอง อำเภอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามความสะดวก
ค่ะ
แล้วก็ในวันที่ถ่ายทำวันนั้นเนี่ยนะครับ องค์กรอื่นๆก็อาจจะสงสัยหรือแซวพวกเราว่า
ค่ะ
ทำไมหลากสีเหลือเกิน <laughs> ก็
ค่ะแต่ตรงนี้ก็หลายๆท่านก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะหลากสีแต่เรามีศูนย์รวมจิตใจเดียวกันนะคะ
อ่า ใช่แล้วก็คือ สามสิบสอง อำเภอเนี่ยเนาะพื้นที่แตกต่างกันนะตามภูมิประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นความถนัดเนี่ยแล้วก็แต่ว่าเรามาอยู่ชมรมเดียวกันเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ มีพ่อหลวงมีพ่อหลวงเราเป็นศูนย์รวมจิตใจคนเดียวกันนะคะ
ครับอ่าขอบคุณสำหรับภาพถ่ายครับเป็นที่น่าประทับใจนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่งานสนับสนุนการสร้างสุขภาพภาคประชาชนเนี่ยพาชมรมอสมโคราชไปทำกิจกรรมดีๆครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกิจกรรมเมื่อสักครู่นะคะได้ข้อคิดอย่างหนึ่งก็คือกว่าที่เราจะถ่ายทำได้เนี่ยนะคะโอ้โหมันยากเย็นมากเลย
อะไรครับ มีการซ้อม
ทำให้ ค่ะทำให้เดิมเนี่ยเราเวลาเราดูทีวีเนี่ยเราพบกิจกรรมแบบนี้เรามักจะเปลี่ยนช่องไปดูช่องอื่น
ใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้ทำให้เราได้ข้อคิดว่าถ้ามีรายการนะคะที่มี
แบบนี้อ่า
นะคะคณะที่มากล่าวคำอาศิรวาทให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าพระองค์อื่นเนี่ยนะคะเราเราต้องดูแล้วนะคะเพราะว่าโหกว่าที่มันจะออกมาเป็นรายการที่เราเห็นได้เนี่ยนะคะ
ครับ อืม ใช่ไหมครับมีตั้งหลายเทคเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับรวมถึงท่านหัวหน้าเนี่ยนะครับก็กล่าวคำเสียรวาทซะโอ้โหขนลุกเลยครับ
ใช่ไหมคะ
แต่ทีมงานก็ยืนตรงซะนะครับเกิดความประทับใจแล้วก็ตื้นตันไปตามๆกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับและกิจกรรมต่อไปครับวันนี้หัวหน้ามีอัปเดตอะไรมาฝากครับ
ค่ะ มี อัปเดตอีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นเรื่องที่พี่น้องอสมเนี่ยต้องต้องประทับใจแน่ๆเลยเรื่องนี้ก็คือเรื่องเงินของเงินค่าป่วยการหกร้อยบาทของพี่น้องอสมของโคราชของเรานะคะ
<laughs> เงินหกร้อยบาทเงินเดือนใช่ไหมครับ
ก็คือเป็นเงินเราไม่ใช้คำว่าเงินเดือนเนี่ยนะคะเพราะว่ามันจริงๆถ้าจะพูดว่าเงินเดือนมันน้อยไปด้วยซ้ำมันเป็นเงินค่าป่วยการที่ใช้ในการทำกิจกรรมนะคะหกร้อยบาทต่อเดือนต่ออสมหนึ่งท่านที่ทำงาน
อืม อืม ครับ แล้ว อัปเดตอย่างไรบ้างครับ
ก็ก็คือในปีงบประมาณนี้นะคะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะคะของจังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยก็ได้งบประมาณตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้โควต้าเงินหกร้อยบาทเนี่ยให้กับอสมของจังหวัดนครราชสีมาเราอยู่ที่ ห้าหมื่นห พันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน
นี่ก็คือจำนวนอสม
ค่ะที่ได้รับ
แล้วก็ได้รับเงินค่าป่วยการห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
คนในปีที่ผ่านมา
ค่ะ ปีที่ผ่านมาสำหรับปีนี้เนี่ยนะคะเราได้เพิ่มขึ้นนะคะเราได้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่ คนนะคะ
ได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ
เพิ่มขึ้นหกร้อยยี่สิบหก คนนะคะซึ่งโควต้าที่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็มาจากมาจากเนี่ยค่ะน้ำพักน้ำแรงของพี่น้องอสมโคราชของเราที่เราทำงานทุ่มเท
ครับ
นะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพประชาชนในจังหวัดนครราชสีมานะคะทำงานมากมายดูแลสถานะสุขภาพให้ดีขึ้นร่วมกับทำงานร่วมกับทีมทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรสาธารณสุขช่วยกัน
อืม ครับ เพื่อประชาชนนั่นเอง
ค่ะ
แล้วผลของการไปประชุมมาครับ เป็นไงบ้างครับเรื่องเงินหกร้อยเนี่ย
ก็คือ ตอนนี้เนี่ยเงินเนี่ยนะคะก็โอนมาอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะคะโดยที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยท่านนายแพทย์สำเริงแยงกระโทกเนี่ย
ครับ ครับ
นะคะท่านก็เพิ่งมีประชุมร่วมกันมานะคะท่านก็ได้มีการสั่งการนะคะให้หน่วยงานเนี่ยได้ทำเรื่องโอนเงินมาให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วก็ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาท่านนายแพทย์วิชัยขัตติยวิทยากูลเนี่ยนะคะท่านก็ได้สั่งการให้เรารีบดำเนินการโอนเงิน
ครับ อืม ครับ
หลังจากที่ได้รับแล้วเนี่ยนะคะให้รีบโอนเงินลงไปที่หน่วยบริการทุกแห่งที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะประมาณสามร้อยเก้าสิบหกแห่งนะคะ
ครับ ครับ
โอนลงไปให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการใช่ไหมครับ
ค่ะซึ่งก็จะทำให้พี่น้องอสมของโคราชเราเนี่ยได้รับเงินค่าป่วยการเนี่ยนะคะงวดนี้สามเดือนติดกันเลยนะคะ
อ๋อ ก็คือเป็นตกเบิกไปเลย
ค่ะ
ครับ ยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
กันยาตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวาค่ะนะคะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีแขกรับเชิญเป็นอสมที่เข้มแข็งเหมือนกัน เดี๋ยวน้องเอสจะขอให้พี่อสมเขาเนี่ยนะครับเลี้ยงส้มตำเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เงินเดือนออกสามเดือนเลยนะครับ และช่วงนี้ก็มีกิจกรรมวันอสมนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าปีที่ผ่านมาครับ กิจกรรมวันอสมของชมรมอสมจังหวัดนครราชสีมา เราจัดได้ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ เพราะว่าที่เดอะมอลล์นะครับ ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมาเนี่ยกระหึ่มไปด้วยอสมโคราช เดี๋ยวเราไปชมกับคลิปวิดีโอครับ
และล้นเกล้าเหนือดวงมารจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมกันมันของสร้างสังคมไทยอสมท่านผู้บริหารนะครับ ท่านที่สามครับท่านประธานชมรมอสมระดับสต
รอพสตจากอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ
อ๋อครับผมครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับนะหัวใจสี่ดวงของเราครบแล้วครับวันนี้ในลำดับ
โอ้โหช่างเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่และอลังการนะครับ
ค่ะ
จำนวน สี่พัน คนเนี่ย
สี่พัน กว่าคนค่ะ
ไม่รู้ว่าจุอย่างได้อย่างไรนะครับใน
ค่ะ
เอ็ม ซี ซี Hall The Mall นครราชสีมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ แล้วเป็นยังไงครับภาพของกิจกรรม
โอ้กิจกรรมยิ่งใหญ่นะคะ มีการแสดง มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับ
อืม
พี่น้องอสมที่ได้รับรางวัลอสมดีเด่น
ครับ
ระดับจังหวัดระดับเขตนะคะ
อืม ซึ่งในโอกาสต่อไปครับ เดี๋ยวทางทีมงานก็จะนำคลิปกิจกรรมของการแสดงนะครับ พี่น้องอสมที่เป็นตัวแทนของ สี่ โซน สี่ การแสดง โอ้โห ล้วนแล้วแต่นะครับ อลังการแล้วก็งานสร้างมากๆเลย อดใจรอสัปดาห์ต่อไปนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวกิจกรรมของช่วงอัปเดตอสมก็คงหมดลงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอบคุณท่านหัวหน้าครับ ที่ให้เกียรติมาอัปเดตข้อมูลดีๆให้อสมทุกสัปดาห์เลยนะครับ ยังไงโอกาสหน้านะครับ เอาอะไรดีๆมาอัปเดตเพิ่มเติมอีกครับ แล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจครับ แล้วก็ช่วงหน้าอย่าลืมนะครับ อดใจรออสมคนเก่งนะครับ ว่าจะมาจากอำเภอไหนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เจอกันครับ